สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับ map All Star นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโบรูโตะกันนะครับ ใช้เงินวางอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ ระยะ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็โจมตี หก วินะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นกระสุนวงจักรนะครับ เป็นแบบกระสุนวงจักรปานะครับ พอวงเริ่มต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นวงตีแบบนี้นะครับ แล้วก็อัพขั้นที่หนึ่งนะครับ ใช้เงิน ห้าร้อย บวก damage แปดร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดวางไปเลยนะครับ เฮ้ย ผมเปิดเสียงก่อนนะครับ เฮ้ย ผมเปิดอันนี้แล้ว เดี๋ยวผมขอเปิด นี่นะครับ อัพขั้นที่สองใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวก damage หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองเงินกันดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะโหดตั้งแต่ต้นเลยนะครับโบรูโตะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะหลังๆมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่ orb อะไรเลยนะครับ ใช้เป็น orb ธรรมดานะครับ ผมรออัพบูมานครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ผมได้เงินแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้เงินมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัพขั้นที่สองเลยนะครับ ตอนนี้ damage นารูโตะอยู่ที่ เอ้ย โบรูโตะที่ สามพันสิบ นะครับ ยังโจมตีเท่าเดิมระยะเท่าเดิมนะครับ อัพขั้นที่สามครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็บวก damage สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ บวกท่าใหม่เป็นอะไรไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ แต่ผมจะกดอัพไปเลยนะครับ ตอนนี้ตีเป็นเส้นแล้วนะครับ จะไม่ตีเป็นวงแล้วนะครับ ผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นวางแนวตรงแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นโบรูโตะนะครับ ผมจะอัพขั้นที่สี่ไปเลยนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวก damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้มันเป็นมันเปลี่ยนลูกเล่นแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือท่าอะไรนะครับ ในเรื่องนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีด้วยหรือเปล่านะครับ อัพขั้นที่ห้านะครับ ใช้เงิน สองพันห้าสิบ นะครับ ผมจะกดอัพไปเลยนะครับ แล้วก็บวก damage สี่พัน บวกท่าใหม่เป็น Giant Blue Bomb นะครับ น่าจะเป็นกระสุนวงจักรนะครับ อ๋อ เป็นร่างโบรุชิกินะครับ ตอนที่โบ เอ้ย โมโมชิกิมันเข้าสิงนะครับ ตอนที่มันสู้กับโบโลนะครับ นี่นะครับ โห วงกว้างมากๆเลยนะครับ ไอ้วงตีมันครับ แล้วก็ผมจะอัพขั้นที่หกไปเลยนะครับ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย บวก damage สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ เสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันวันนี้ผมไม่ได้กินน้ำมาตอนเช้านะครับ ตอนนี้ damage ทั้งหมดนะครับ เป็นหนึ่งพันหกเอ้ยหนึ่งหมื่นหกร้อยสี่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ โจมตีหกวิเหมือนเดิมนะครับ แค่เพิ่ม damage นะครับสำหรับตัวโบรูโตะนะครับ จะอัพอีกตัวนึงนะครับ มันจะมีเป็นร่างธรรมดากับร่างโบรุชิกินะครับ แต่ผมคิดว่าร่างโบรุชิกิยังไงก็น่าจะเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นกระสุนวงจักรยักษ์ที่ดูดมาจากนารุโตะนะครับ เอ้ยดูดจากกะนะครับ นี่นะครับ ตีหกวินะครับ ผมคิดว่าตัวนี้มันลง story ดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้จริงผมว่าให้ใช้เป็นโทโดโรกิดีกว่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะ work กว่านะครับ ถ้าใช้โทโดโรกินะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ